คดีหุ้นสื่อนะครับ อย่างที่ทราบว่า สุดท้าย ผู้ที่ได้ รับผลกระทบนะครับ รับคำตัดสิน ตัดสิทธิ์ทางการเมืองต่างๆจาก คดีหุ้นสื่อเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็น สมาชิกของอนาคตใหม่นะครับ มันนำไปสู่การตั้งคำถามที่ว่าตกลง เจตนารมณ์นะครับในเรื่องนี้เนี่ย ในข้อกฎหมายอันนี้คืออะไรกันแน่ นะครับ การระบุลักษณะต้องห้าม ในการห้ามถือหุ้นสื่อ เจตนารมณ์ มันควรจะเป็นเรื่องของการที่จะ ป้องกันไม่ให้ นักการเมืองไม่ให้สสเนี่ย ใช้สื่อของตนเองนะครับเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองของตน ป้องกันการแทรกแซงสื่อเพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง ของ พรรคพวกตนนะครับ แต่จะเห็นได้ว่ากรณีของคุณธัญ์วารินเนี่ย เธอทำ นะครับรับจ้าง ผลิตสื่อ ประสานงานในการผลิตต่างๆ โฆษณา ละครภาพยนตร์ ไม่ใช่สื่อในความหมายที่จะเข้าไปมี ผลในการแทรกแซงทางการเมืองเพื่อผลประโยชน์ของตัวสสหรือพรรคการเมืองใดๆได้นะครับ นี่เป็นตัวอย่างอีกคดีหนึ่งที่ ชวนให้สังคมตั้งคำถามว่า คดีหุ้นสื่อนี้เจตนารมณ์จริงๆเป็นไปเพื่ออะไรกันแน่ นะครับ พรรคก้าวไกลอยากชวนทั้งสังคมตั้งคำถามกับการความบิดเบี้ยว ของ ระบบกฎหมายของรัฐธรรมนูญ อย่างที่เป็นอยู่ครับ
ค่ะ ก๊อฟเอง ทำงาน ต่อสู้นะฮะเรื่องสิทธิของผู้มีความหลากหลายทางเพศ ก๊อฟทำหนัง นะเพื่อจะเล่า วัฒนธรรมความคิดความเป็นอยู่ของคนในสังคมสะท้อนให้สังคมเห็นในสิ่งที่เราคิดในสิ่งที่เราทำและในการที่ก๊อฟได้มาเป็นสสได้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นะคะก็เพื่อทำหน้าที่นี้ ต่อให้วันนี้ก๊อฟไม่ได้เป็นสสแล้ว แต่ก๊อฟมั่นใจค่ะว่าอุดมการณ์ความคิดนะคะสิ่งที่ก๊อฟทำมาตลอด ทั้งที่ก่อนเป็นสสและระหว่างเป็นสสและไม่ได้เป็นสสแล้วก๊อฟก็จะทำเหมือนเดิมนะฮะก๊อฟมั่นใจว่าในสิ่งที่ก๊อฟคิดเป็นสิ่งที่ถูกต้องในสิ่งที่ก๊อฟทำก๊อฟทำด้วยความมั่นใจเพราะฉะนั้นนะคะการที่คุณตัดสิทธิ์ ในการที่ไม่ได้เป็นสสไม่ได้แปลว่าก๊อฟจะยึดติดกับสิ่งเหล่านี้เพราะก๊อฟก็ทำเหมือนกับที่ก๊อฟทำอยู่แล้วทุกๆวันค่ะ ก็อยากจะบอกเพื่อนๆสสทุกคนนะคะอยากจะบอก คนที่เชื่อนะฮะในอุดมการณ์เดียวกับเราทั้งหมดว่าก๊อฟไม่ได้ไปไหนนะฮะต่อให้ก๊อฟไม่ได้เข้าสภาในฐานะสสแต่ก๊อฟก็ทำงานเพื่อประชาชนแล้วก็เป็นผู้แทนราษฎรตลอดชีวิตค่ะ
โอ้เยี่ยม เยี่ยมมาก
เรียบร้อยนะฮะ